ใครมาถึงน้องรู้กันคนนั้นชนะวันดูสิโอ้โหใครนะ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 โอ้โห โอ้โห
เอามามา
กอดกันหนึ่งทีค่ะกอดกันหนึ่งทีค่ะ ไม่ไม่ให้ใส่หรอก
ไม่ใจ
คุยคุยกับใครคะ
เดี๋ยวเมื่อกี้มีสายเข้ามาลินรับก่อน
รับสายเลยค่ะ
ฮัลโหลใช่โอเคบ๊ายบาย
เอาอยากให้เขามาเยอะๆหรอ
ว้าว
เดี๋ยวทิ้งพลาสติกลงไปนะลูก
มองมันก็มองว่าเขาไม่เห็นโยนเลยพี่เราแบ่งปันกันใช่ไหม